สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับให้กดติดตามรับฟังกันเรื่องนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลนะครับที่ดึงมาสรุปพูดคุยกันนะครับเรื่องแรกครับมีรายงานออกมาจากสื่อของฝรั่งเศสนะครับโดยเชื่อมโยงมาที่อักเซล ดิซาซี่ครับแนวรับตัวเก่งของโมนาโกครับที่ตอนนี้มีหลายทีมที่ให้ความสนใจครับซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นตัวเต็งนะแต่ว่าตอนนี้มีทีมร่วมแจมอย่างเช่นซิตี้แล้วก็เชลซีก็มีการติดตามผลงานแล้วก็มีการส่งแมวมองเนี่ยไปติดตามฟอร์มในเกมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยเจอเรื่องยากแล้วนะครับในการคว้าตัวแนวรับรายนี้จากโมนาโกในช่วงซัมเมอร์แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับแมนยูก็ยังคงเป็นตัวเต็งนะเพราะว่าแมนยูเนี่ยได้มีการเริ่มต้นพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะไปบ้างแล้วด้วยนะครับไหนจะมีเปเชด้วยนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงการคว้าตัวแนวรับรายนี้นะฮะเรื่องที่สองครับก็เชื่อมโยงมาที่ไรอัน กาเฟนเบิร์สนะครับกองกลางของทางบาเยิร์นที่มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนักเตะก็พร้อมที่จะพิจารณาการย้ายทีมซึ่งตามรายงานจากสกายปอร์ตเยอรมันมีการระบุว่ามีสามทีมจากอังกฤษครับที่กำลังให้ความสนใจอยู่นั่นก็คือลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลนะครับที่สนใจดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับเรื่องของจูดเบลลิงแฮมครับก่อนหน้านั้นครับมีการคอนเฟิร์มว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็อาจจะมีการถอยเกี่ยวกับการล่าตัวจูดเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนทีมต่อมาเนี่ยที่มีรายงานตามๆกันจากเดลิเมลครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปัญหาของแมนยูเนี่ยก็มาจากการเทคโอเวอร์นั่นเองนะครับถ้าเกิดยังเคลียร์เรื่องของการเทคโอเวอร์ไม่ได้ดีลที่เทนฮากต้องการอย่างจูดเบลลิงแฮมในพื้นที่แดนกลางเนี่ยก็อาจจะพลาดไปด้วยนะครับรวมไปถึงดีลอื่นๆด้วยนะที่แมนยูอาจจะพลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อเทคโอเวอร์ไม่สำเร็จหรือว่ายังยืดเยื้อแบบนี้เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยมันก็ไม่เคลียร์ไปตามๆกันนั่นแหละนะฮะแล้วก็ห้า list รายชื่อของลิเวอร์พูลครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีความสนใจเกี่ยวกับการมองหามิดฟิลด์แดนกลางรายใหม่นะครับโดยมีการเคาะกันออกมานักเตะห้ารายด้วยกันครับมีใครบ้างก็จะมีในรายของเดแคลนไรท์ของทางเวสต์แฮมนะครับรวมไปถึงในรายของมอยเซสคาเซโดของทางไบรตันนะครับแล้วก็มีนิโคโลบาเลล่าของอินเตอร์มิลานมาติอุส นุนเนสของวูฟแฮมตันแล้วก็ไรอันกราเฟนเบิร์กของทางไบเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับหลังจากที่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีการถอยเกี่ยวกับดีลของจูดเบลลิงแฮมครับเนื่องจากว่าราคาเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยมันสูงเกินไปก็ลดมาให้ความสนใจนักเตะที่ราคาลดลงมาหน่อยนะครับในแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับนี่คือห้าตัวเลือกที่ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงนะครับส่วนอีกหนึ่ง list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงเนี่ยตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยมีการระบุว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการตัดสินใจขยับไล่ล่าคว้าตัวเมสันเมาส์ซึ่งเมสันเมาส์เนี่ยโดนดันขึ้นมาเป็นเป้าหมายเกี่ยวกับการเสริมทัพเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยลดให้ความสนใจจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะครับส่วนทางนักเตะเองเนี่ยก็ยังคงไร้วี่แววเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเชลซีครับทำให้เรื่องของโอกาสการย้ายทีมเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะฮะแต่ว่าจะเป็นทีมไหนเท่านั้นเองซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าเป็นตัวเต็งนะครับส่วนทางอาร์เซนอลกันบ้างครับมีรายงานกันออกมานะครับว่าอาร์เซนอลแสดงความสนใจไมเคิลโอลิเซ่ปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซนะฮะที่กำลังทำผลงานได้แบบโดดเด่นนะครับลงไปแล้ว ยี่สิบเก้า เกม แปด แอสซิสต์แล้วก็ สอง ประตูครับทำให้ไปเข้าตามิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ทางอาร์เซนอลนอกเหนือจากนั้นครับทางอาร์เตต้ายังได้มีการเล็งในรายของมูซาเดียบี้ของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเช่นเดียวกันด้วยแล้วก็มีเยสเปอร์ลินสตรอมของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะก็อยู่ในลิสต์รายชื่อส่วนโอลิเซ่เนี่ยอาจจะมีการเคาะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ up เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวของทางอาร์เซนอลครับมีรายงานออกมาว่าทางอาร์เซนอลพร้อมที่จะขายกองหน้าอย่างโฟลารินโบโลกันครับให้กับเอเบนไลซิกแบบซื้อขาดไปเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะฮะถ้าเกิดอาร์เซนอลได้เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ได้นะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้นะฮะก็ไปยืมตัวแล้วก็ผลงานโดดเด่นนะฮะกดไปแล้ว สิบแปด ประตูในลีกเลยทีเดียวนะครับถือว่าโดดเด่นมากแล้วก็เป็นที่สนใจของหลายทีมในยุโรปเหมือนกันครับอย่างเช่นลิวเอซีมิลานอินเตอร์มิลานโมนาโกมาร์เซย์แล้วก็เอเบไลซิกนะฮะที่มีความสนใจนะครับอาร์เซนอลก็พร้อมขายเหมือนกันนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวของทางอาร์เซนอลครับมีข่าวเชื่อมโยงกับกองเต้นะฮะข่าวล่าสุดมีการระบุกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลตกเป็นข่าวได้ทำการสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวกองเต้นะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ซึ่งมีการพูดคุยเบื้องต้นกับทางตัวแทนไปแล้วนะครับแต่ว่าต้องย้ำนะว่าเป็นการพูดคุยเบื้องต้นเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้เท่านั้นนะฮะยังไม่ถึงขั้นที่จะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการหรือว่ายื่นข้อเสนอกันเข้าไปอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะครับนี่คือข่าวความเคลื่อนไหวของทางกองเต้นะฮะที่อนาคตก็ยังไม่ชัดเจนเสมอไปนะครับส่วนเรื่องของมิโตมะครับล่าสุดโรเบโตเดเชบี้นะครับเฮดโค้ชทางไบรตันออกมายืนกรานครับว่าปีกตัวเก่งของทีมอย่างคารุมิโตมะเนี่ยจะยังเล่นให้กับไบรตันต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าเป็นอย่างน้อยนะครับถึงแม้ว่าจะมีความพยายามเรื่องของการยื่นข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ก็ตามในมูลค่าค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่ซิตี้เนี่ยพยายามยื่นให้นะฮะแต่ว่าทางไบรตันเนี่ยไม่สนแล้วก็ต้องการเก็บนักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นถัดไปนะครับส่วนเรื่องของทางเชลซีกันบ้างครับก็มีรายงานกันออกมาจากสื่อของฝั่งสเปนมีการระบุว่าเชลซีเนี่ยได้มีการเข้าเจรจากับตัวแทนของทางกาบีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตามรายงานล่าสุดโดยรายงานว่าทางเชลซีเนี่ยได้มีการยกระดับการล่าตัวมิดฟิลด์รายนี้แบบเต็มรูปแบบหรือว่าแบบเป็นจริงเป็นจังนั่นเองนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเชลซีเนี่ยก็พร้อมที่จะมอบสัญญามูลค่ามหาศาลให้กับทางนักเตะนะครับพร้อมกับโบนัสเซ็นสัญญาจำนวนมากให้กับทางนักเตะอีกด้วยนะครับถ้าเกิดนักเตะเนี่ยสนใจ ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับก็นี่คือประเด็นที่มีการเล่นกันออกมาแบบต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ประเด็นปิดท้ายกันครับนิวคาสเซิลครับมีรายงานกันออกมาว่านิวคาสเซิลวางแผนที่จะคว้าตัวโดยที่เล็งไปที่ฮาวิบานครับปีกตัวเก่งทีมชาติอังกฤษของทางเลสเตอร์หลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะโดยก่อนหน้านั้นครับนิวคาสเซิลเนี่ยก็แสดงความสนใจนักเตะเลสเตอร์มาแล้วหนึ่งรายครับนั่นก็คือเจมส์เมเดสันนะฮะแต่ว่าก็พลาดไปโดยรอบนี้ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็คาดหวังว่าจะมัดรวมทีเดียวนะครับนั่นก็คือในรายของเมเดสันด้วยแล้วก็ฮาบิบานด้วยและยังมียูริเตลมันนะที่ทางนิวคาสเซิลก็ให้ความสนใจด้วยรวมๆกันแล้วเนี่ยน่าจะสามรายแต่ในรายของเตลมันเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะได้มาแบบฟรีๆครับเพราะว่าสัญญาจะหมดแต่ว่าในรายของทางเจเมเดสันแล้วก็ฮาบิบานเนี่ยราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับอย่างเช่นในรายของเมเดสันเนี่ยอาจจะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ส่วนฮาบิบานเนี่ยก็น่าจะไล่เลี่ยกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ